ใช่เอ้มองก็กระต่ายก็ปูไรมาจำไ้ไหมลโค่หนะรอบแน่นนนลูกเธอจะไปเที่ยวไหนอะลจะไปเที่ยวก็ต้องฝ่าดืนล้อไปเที่ยวได้ไหม sao còn long mà, sao còn nó mà, long a giác có Soc sao còn sai, xa, nè nè nè, gắng có chém một tàu long, lắm mà à. có chịu một chịu chân chịu chân chịu chân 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 quá

โซก่อนน้องมาะซอก่อนน้องมาน้องวาจาก็เนอะโซก่อนน้องชาแน่แน่แน่พ่อก็ใช้มนตาน้องเรามาอาดกูมายิ่อนทส้อก่นอาารย่อนี่เมหมนอกว่าตัวโสต์น